สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ วันนี้เช่นเคยครับนำวัตถุมงคลมาให้ทุกๆท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน คลิปที่ผ่านมานะฮะเคยเสนอวัตถุมงคลไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ครับ นะครับ ครั้งนี้เช่นกันครับนำเสนอวัตถุมงคลลักษณะเดียวกันครับ เป็นเหรียญบาตรน้ำมนต์นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ครับ แต่ครั้งนี้เป็นเหรียญลงยาครับ สวยงามทีเดียวครับ เหรียญลงยาหน้าทองนะครับ โดยระบุว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นเปียกทองนะครับ ลักษณะเปียกทองนะครับ ก็คือชุบทองหลายชั้นนะครับ หลายขั้นนะครับ หลายขั้นตอนนะครับ ด้านบนระบุว่ารุ่นวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปลี่ยน วัดละหารไร่ ตรงกลางเป็นยันห้าครับนะครับ นี่คือเหรียญบาทน้ำมนต์ลงยารุ่นวางศิลาฤกษ์ศาลาการเปลี่ยนวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ